โอ้โอ้เีโอไม่ได้เก็บของเล่นหลังเล่นเสร็จโอของเล่นพังแล้วผมมีไอเดียแบบนี้โอเนโอได้เวลาย้ายขึ้นหมอของเล่นไปกันเลยไม่สบายไม่เป็นไรคุณหมอคุณหมอช่วยฉันได้ เก็บความเจ็บจมปานให้พ้นอุ้มหมอคอมียอดเยี่ยมไม่ต้องห่วงเขาช่วยเอมไม่ต้องพวงยิ้มไวถ้าจัดปังให้ดียิ้มไว้บางลาฟังเก็บอะไรอ๋อเยรถเปลนซ่อมเสร็จแล้วขอบคุณคุณหมออู้หรถบรรทุกดูเหนื่อยนะโอ้เขาเผลอหลับไปตื่นเร็ว มันไม่ปลอดภัย นีโอช่วยเธอเองฟังซิคุณหมอมีวิธีแล้วอึนมลคอลียอดเยี่ยมไม่ต้องพวงเข่าช่วยเองไม่ต้องพวงยิ้มไปท่าจะต้องให้ดียิ้คมค้ยกอดความเก็บไวเลยเออเย่เ oh yeah. <c ười> ปลี่นแบตเตอรี่เลยมันทุกขาดีขอบคุณนีโอ เหลือคนทำให้นีโอมีความสุขนี่มันรถกองของใครโอ้โอสูู่อย่าขับเร็วสิมันไม่ปลอดภัยโอ้ไม่นีโอตกน้ำไปแล้วขึ้นมาขึ้นมารคุไม่ดีาึ้นมา คุณหมอรู้สึกไม่ดีไม่ต้องพวกเราช่วยเองไม่ต้องห่วงยิ้มไม่ถ้าการต้องหายดียิ้มไม่พมดละความเจ็บปวดเลยคุณมาคุณมาเราอยู่นีคุณมาที่รักมีโอไม่เป็นไรขอบคุณพระเจ้าอ๋ออมีเหตุจุกเฉินแล้ว พุกล่าอาหารลุยกันท่ะเยี่ยมอซ้องเรียบร้อยเก่งมากนีโอเก็บของเล่นให้ดีเพื่อความปลอดภัยจิจิต้าก่าหักก็อร่อยเหมือนกันมาเถอะลองดูเออทำไมต้อง กินผักและผลไม้ด้วยพุงใหญ่แล้ว

ปกป้องบาดแผลของลูกจากเชืออ้อโรคร้ายเออฮะขอบคุณครับแม่ม <c oughs> ีโอได้เวลาคิดใหญ่อืมลูกอมดูน่าอร่อยม <c oughs> ีโอเจอลูกอมแล้ว,วเขาอยากกินตอนนี้ โอ้แต่เขาลืมบางอย่างไปมือเขาสกปรกมากเนี่ยเนี่ยจะเพื่อนรักล้างมือหรือยังจะเพื่อนรักแน่ใจรอฉันแน่ใจแบ,บมือให้ดูฮะาฮะ่าฮ่าเธาต้องล้างมือก่อนนะโอเคปักปัป จนเขาลืมล้างมือมีโอมีโอ้ะเรัล้างมือหรือยังจะเกอดรักแนรักฉัจแมือให้ดูฮฮโอ้ไม่นะล้างมือของเธอก่อน นีโอเช็ดมือบนเสื้อของเขาหกลับมานีโอมือของเธอยังไม่สะอาดนีโอนีโอจะรักล้างมือหรือยังจะเปืี่นรักแน่ใจรอฉันแน่ใจแบนให้ดูโอ้ไม่ไม่อ๋ออ๋อ ล้างมือก่อนโอเคป่าป่ไปล้างมือป่าป่าไปล้างมือในที่สุดมีโอกาสนั่นวิ ปะปปไปล้างมือปปะปะไปล้างมือปะปะปะไปล้างมือมือสะอาดไม่มีเชื้อโรคโอ้โอ้างมาอหาื่ยฮ่าฮอาา้าฮ่าฮ่าฮาฮมาฮาฮ่าฮ่าก่า่าน่าน่าฮา่าฮ่า่าาฮ 啊。Uh ก,กินลูกกวาดไหมเธอควรไปหาหมอฟันเพื่อทำความสะอาดฟันเออ,เอ,อทำความสะอาดฟันเออ ลังหลังกินขนมและให้หมอฟันตรวจเป็นประจำฮะ<า>โอ้ไม่นะแก๊สหมดเหรอเฮ้อเอเยี่ยมเลยนั่นปั๊มแก๊สนี่ ขอต้อนรับตู้ปั๊มแก๊ตัวผมเป็นหุ่นยนต์เติมแก๊สเชิญทางนี้รถตำรวจให้ผมช่วยคุณเธอก๊กกกกกกตอนนี้แก๊เต็มทัง ัแกตัวผมเป็นหุ่นยนต์เติมแก๊สเชิญทางนี้รถพยาบาลให้ผมช่วยคุณเธอ ผมเป็นหุ่นยนต์เติมแก๊สเชิญทางนี้รถดับเลงให้ผมช่วยคุณเธอะตอนนี้แก้เต็มทาง भाई जी पम कैस कर ปั๊บปับป๊บปับป๊บปั๊บปับ<ม>๊บปั๊บปั๊บว้าวสีชมพูปั๊ปบคอนสีชมพูปั๊บคอนสีชมพูเขย่าแล้วเขย่าเขย่า,ยาแล้วเขย่า,ยารอยน้ำตาลาสีหน่อยช่างหอมหยั่วใจอร่อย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  ใบรีนละเม็ดข้าวโพดในละเม็ดข้าวโพดโคนละคนคนละคนแล้วเติมน้ำตาลและน้ำเชื่มบูเบอรีปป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 าปปปปปปปวปปปปาปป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 ป น้ำตาลาสีหน่อยช่างหอมยั่วใจอร่อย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 ฮะทำไมคนยังเยอะอยู่ล่ะคอ <c oughs> <c oughs> มขอออ้อไหนในและเม็ดข้าวเพิร์ดเนยและเม็ดข้าวเพิร์ดคนและคนคนและคนเหล้วติมน้ำตาลและน้ำเตรียมตืดหลับปั๊บ ปับป๊บปับป๊บปั๊บปั๊บว้าวหลักสีสันจังปัลาสสันปั๊บพลาสสัน,สสนขยาแล้วขยขยา,ขยาแล้วขยวยน้ตาลักสีหน่อยชอบหอมอย่ใจอะรอรอะไรอะไรอะ ิมากไปนะได้ค oh, รับ oh, ว้าวเดี๋ยวค่อยกินจ้าเราแม่กลับมาก่อนแล้วค่อยกินด้วยกัน ที่เราแม่